สวัสดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop นั่นเองครับร้านเติมสะดวกรวดเร็วปลอดภัยจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนักเตะนะครับ ใครที่มีจิ๊กซอว์หรือโทเค็นอยู่นะครับในการแลกเปลี่ยนแบบไม่รู้จะแลกใครนะ ผมก็จะแนะนำเป็น top 3สำหรับจิ๊กซอว์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจิ๊กซอว์2,000 จิ๊กซอว์5,000 จิ๊กซอว์1,250 หรือว่าจิ๊กซอว์800นะครับ ที่ผมคัดมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดแล้ว แล้วก็เหมาะกับ meta ปัจจุบันมากๆนะครับ ก็จะเป็น top 3รู้สึกว่าดีที่สุดแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าที่สุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู จิ๊กซอว์2,000 กันก่อนเลยครับ จิ๊กซอว์2,000 เนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 4 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็มบัปเป้ เมสซี่ R9 แล้วก็ CR7 นะครับ แน่นอนว่าคุ้มที่สุดนะ อันดับ 1 ผมก็ยังยกให้เป็น R9 2,000 จิ๊กซอว์นะครับ ที่ถนัด2เท้าเล่นได้ทุกโหมด ไม่ว่าจะเป็นเมเนวิทเอ Head to Head นี่คือไหวหมดเลยครับ นี่คืออยู่ใน meta แล้วก็ค่อนข้างจะโกงเลยนะครับ ส่วนใครที่เล่นไม่เข้ามือผมก็ขอแนะนำไปอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ CR7 นะครับที่ 2,000 จิ๊กซอว์เหมือนกันนะ ก็ OVR 109 ในตำแหน่ง ST นะครับ เป็นskill up boost เป็น boost สีรุ้งนะครับ ก็คือพลัง boost เนี่ยจะบวกค่อนข้างจะเยอะกว่า boost ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เล่นได้ทุกโหมดนะครับเมเน Head to Head แล้วก็เมเน่เนี่ยอาจจะครองบอลนานไปหน่อยใน AI ของ CR7 นะครับ แต่ถ้าเกิดได้ยิงในเมเน่คือหายครับ เวลา CR7 ยิงในเมเน่คือโคตรคม เรียกว่ายิงโคตรยิงหายเลยพลังแฝงคือเยอะมากๆนะครับ ส่วน Head to Head เนี่ย speed ต้นอาจจะดูไม่เท่าอีซักหรือฟานบาเทนแต่ถ้าเกิดได้ออกตัวไปสักแป๊บหนึ่งวิ่งโคตรโกง แล้วก็มีลูกดื้อให้เห็นก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมใช้งานแล้วรู้สึกว่าโคตรเก่ง แล้วก็ลูกดื้อเยอะ แล้วก็แค่จังหวะเท้าซ้ายอะไรพวกเนี้ยผมว่ายิงเข้าไม่ได้แบบอ่อนจนเกินไปเหมือนพวกตอเรส107อะไรนะแต่ CR7 เนี่ยค่าการจบสกอร์ค่อนข้างเยอะทำให้การยิงเท้าซ้ายเนี่ยผมว่าเป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะเล็กน้อยนะแต่ถ้าเกิดเป็นแบบ 2 เท้าไปเลย ผมว่า R9 ก็คมกริบไปเลยครับส่วน CR7 เนี่ยผมว่าดีแล้วก็เล่นลูกกาอากาศ แล้วก็วิ่งโกงด้วยนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมว่า 2 ตัวนี้คุ้มนะครับ 2 ตัวนี้อันดับ 2 เลย ส่วนอันดับ 3 ก็จะเป็นเอ็มบัปเป้นะเอ็มบัปเป้นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นอนาล็อกค่อนข้างเยี่ยผิวนะครับแล้วก็มีความไว speed กลาง speed ปลายค่อนข้างจะสูงเลย ส่วน speed ต้นเนี่ยผมว่า CR7 ดูเล่นง่ายกว่านะครับ ส่วนเอ็มบัปเป้เนี่ยจะ speed เนี่ยจะค่อนข้างจะมาระหว่าง speed กลางแล้วก็ปลายไปเลยนะครับ แล้วก็เอ็มบัปเป้เนี่ยผิวแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ลงไม่ต่ำนะครับ เหมาะกับ head to head หรือว่ายืนริมเส้นหน้าคู่ หน้าเดี่ยวใครที่จะมาแลกผมว่าไม่แนะนำนะ เอาก็เชียร์เป็นทาง ริมเส้นแล้วก็หน้าคู่เท่านั้นนะครับ ส่วนจิ๊กซอว์ต่อไปก็จะเป็นจิ๊กซอว์1,500นะครับ เป็นจิ๊กซอว์ที่ใครที่มีอยู่1,500เลือกไม่ถูก ก็เป็น 3 ตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็ตัวแรกเลยก็จะเป็นกูลิตนะครับที่ถนัดสองเท้า work rate สูงกลาง แล้วก็ speed คือโคตรเวอร์ แล้วก็เกมรับเกมรุกคือเล่นได้หมดเมเน head to head วีเอคือไหวหมดนะครับสำหรับกูลิตตัวนี้นะครับ ใครที่มองหากองกลางระยะยาวเล่นได้แบบ 2-3 เดือน ผมว่ากูลิต1,500นี่คือโคตรคุ้มนะครับ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นมาลดินี่ในตำแหน่ง LB อันนี้ก็คือเหมาะกับคนที่เล่น head to head เลยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่ามาลดินี่ตัวนี้เอามาเล่น CB เท่านั้นนะครับ เล่น LB ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ผมว่าดูไม่ค่อยสุด แต่ถ้าเอาไปยืน CB คู่หรือว่าหลัง 3 หรือว่าหลัง 5 อะไรเนี่ยผมว่าโคตรเก่งตัวนี้นะ ก็แนะนำสำหรับสาย head to head นะครับ ใครที่มี 1,500โทเค็นอยากหากองหลังที่แบบวิ่งเป็นม้าแบบวิ่งทันกองหน้า พอเบียดพอดึงได้ ผมว่ามารินี่ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ แล้วก็คุ้มค่าที่สุดสำหรับ CB ในสาย head to head นะครับ ส่วนตัวที่ 3 นะครับผมก็ยกให้เป็น Virgil van Dijk นะครับที่ OVR 109 นะที่เป็น boost สีรุ้ง boost ม่วงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่พลังเกมรับโคตรเวอร์เรียกว่าเวอร์เลยด้วยความที่มันเป็น boost สีรุ้งเป็นตัว ultimate นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเล่นได้ทุกโหมดไม่ว่าจะเป็น head to head กับเมเนนะครับก็คือพลังเรื่องของไส้ในพลังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงละแต่ข้อเสียเลยผมว่าเป็นเรื่องของพลังงานในโหมด head to head นะที่มันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่จุดเด่นเลยคือ AI การแหย่ยืนตำแหน่งค่อนข้างที่จะดี แล้วก็แบกแดนหลังค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถ้าเราซื้อมาแทนพวกตัว CB 107อะไรถ้าเกิดเราแลกมาแล้วกันนะถ้าเกิดเราแลกมาแทนพวก CB 107 ที่เรามีอยู่ผมว่าตัวนี้ยกระดับแผงหลังทำให้หลังเราดูแน่นขึ้นค่อนข้างเยอะๆเลย ก็เป็น 3 ตัวนี้กูลิตมารินี่ แล้วก็ฟานไดสำหรับ1,500จิ๊กซอว์นะผมมองว่า 3 ตัวนี้ค่อนข้างจะดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ส่วนจิ๊กซอว์1,250ครับก็ 3 ตัวที่น่าแลกที่สุดก็จะเป็นตัวรุกนะ แล้วผมก็จะแถมตัวรับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น 4 ตัว 3 ตัวเนี่ยคือยืนพื้นเลยครับสำหรับใครที่มีจิ๊กซอว์1,250ก็คือตัวแรกเลยคือฟานบาสเทน อีซักแล้วก็เกียวคิเลสแล้วก็แถมตัวรับอีกตัวหนึ่งก็คือ ตูรามนะครับแต่ 3 ตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวที่ราคาค่อนข้างที่จะแรงนะครับรองลงมาก็ตูรามนะ4ตัวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ผมว่ามองแล้วคุ้มค่าเชียร์คุ้มนะครับส่วนตูรามเนี่ยสามารถเล่น CB ก็ได้แบ็คขวาก็ได้เป็นตัวหนึ่งที่ใช้จิ๊กซอว์1,250แล้วก็เก่งมากๆตัวนี้ work rate ต่ำสูง แล้วก็วิ่งเบียดกองหน้าได้ค่อนข้างเยดีนะครับการเข้าปะทะอะไรเนี่ยดีหมด ยกเว้นลูกกาอากาศก็มีพลาดบ้างไม่พลาดบ้างนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับแต่เรื่องเกมรับภาคพื้นเนี่ยคือโคตรเก่งสำหรับตูรามนะครับยืน CB ก็ได้แบ็คขวาก็ได้นะครับส่วน 3 ตัวอีซักเคียวคิเลสแล้วก็บาเทนเนี่ยมีคนหลายคนเนี่ยถามว่าตัวไหนมันดีที่สุดนะตอนนี้นะครับ3ตัวนี้นะครับ5 speed ต้นผมว่าอีซักไวสุดเวลากด skill นะฮะ5 speed ต้นแต่อีซักจะมีข้อเสียเลยคือเรื่องของพลังงานที่น้อยที่สุดสำหรับ 3 ตัวนี้นะเคียวคิเลสเนี่ยจะเป็นตัวที่อึดที่สุดเหมาะกับคนที่สำรองไม่เก่ง ใครที่มีสำรองแบบไม่ค่อยเก่งเลย ผมว่าแลกเคียวคิเลสดีกว่า ส่วนอีซักเนี่ยเราต้องมีสำรองที่ค่อนข้างที่จะพอทดแทนอีซักได้ อย่างเช่น เรามีอีซักเป็นตัวจริง สำรองมีอย่างเช่นมีเลเอา107ตอเลส107อะไรอย่างเงี้ยเป็นสำรองอีซักได้นะครับ ส่วนฟานบาเทนเนี่ยอันนี้คือเป็นตัวโกง AID พลังแฝงเยอะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างมี ผมว่าบาเทนเนี่ยเป็นตัวที่ลูกดื้อเยอะที่สุดละในการวิ่งเบียดกองหลังนะครับ แบบว่าฟันดุงฟันศอกวิ่งเบียดน่ะเคียวคิเลสจะเป็นตัวที่ลูกดื้อค่อนข้างจะน้อยที่สุดในสามตัวนี้ผมว่าอีซักยังมีลูกบุงลูกเบียดนะแต่ถ้าเป็นจังหวะวิ่งเนี่ยอีซักเคียวคิเลสแล้วก็บาเทนเนี่ยสามตัวนี้คือวิ่งเป็นม้าครับแล้วก็โกงมากๆนะครับก็ต้องตัดสินใจดูนะครับสำหรับ3ตัวนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับใครสรุปเลยก็คือใครที่มีสำรอง107ก็จัดอีซักได้ แต่ถ้าใครแบบเอาชัวร์เลยเล่นทุกโหมด ผมว่าฟาร์มาเทนแต่ราคาในตลาดค่อนข้างที่จะไม่ได้แรงขนาดนั้นก็ประมาณ 4,000 5,000 ก็สามารถเอื้อมถึงนะครับ ส่วนเคอร์คิเลสเนี่ยราคาในตลาดเนี่ยก็อยู่ประมาณ 5,000 ถึง 6,000 อยู่ประมาณนี้ก็ห่างกันนิดเดียว ผมว่าห่างกันแค่1,000 M เองเคียวคิเลสเนี่ยใครที่สำรองแบบมีแค่104 103 อะไรอย่างเงี้ยผมว่าเคียวคิเลสเป็นอีกตัวหนึ่งที่พลังงานเยอะ แล้วก็เล่นได้เกือบ 90 นาทีนะครับประมาณ 80 นาที 90 ถ้าเกิดไม่ได้แบบวิ่งเยอะกันเกินไปนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สำหรับสายปั้นทีมสำรองเราไม่ค่อยดีผมว่าจัดเคียวคิเลสดีกว่านะครับส่วนใครแบบสำรองดีแล้วบาเทนอิซักนี่เป็นทางเลือกเลยครับก็ประมาณนี้นะสำหรับสายวิ่งนะครับต่อไปครับก็จะเป็นพันจิ๊กซอนะครับพันจิ๊กซอก็จะมี 3 ตัวที่ผมรู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วแล้วก็เล่นระยะยาวได้ค่อนข้างจะดีนะครับตัวแรกเคยแล้วครับก็คือเป็นดอนดารุมาที่อยู่ที่พันจิ๊กซอนะครับ OVR 108 นี่คือโก meta ถึงจะมีดอน109 มาแต่ 108 ตัวนี้ก็ยังเหนียวหนึบอยู่แล้วก็ OVR ค่อนข้างเยอะๆแล้วก็เล่นได้แบบระยะยาวค่อนข้างนานเลยดีกว่าเป็นโกที่บินเป็นซูเปอร์แมนนะครับก็แนะนำเลยสำหรับตัวแรกนะครับส่วนตัวที่2นะครับผมก็แนะนำเป็นนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายพันจิ๊กซอนะผมชอบไปเล่นไปเรียกพันโทเค็นนะเป็นพันจิ๊กซอนะครับที่อัพ boost ม่วงนะครับเป็นแบ็กซ้ายที่วิ่งไวเกมรับเหนียวแน่นวิ่งเบียดดีอารมณ์เหมือนเมนดี้ครับตัวเนี้ยตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ AID แล้วก็เป็นแบ็กซ้ายตัวใหม่ที่ฟอร์มดีมากๆนะครับสำหรับนูโน่เมนเดสนะครับส่วนตัวที่ 3 ผมก็แนะนำเป็นแฟรงค์ไลกาดนะครับพันโทเค็นนะครับอยู่ที่ OVR 109นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ AI เมเนดีมาก Head to Head ก็เล่นได้ครับยืนเดี่ยวยืนคู่อะไรเนี่ยคือโคตรดีสำหรับพันโทเค็นนะก็จะมีประมาณ3ตัวนี้นะสำหรับใครที่กำลังมองหาแบบพันโทเค็นแบบเหลือๆเนี่ยผมว่า3ตัวเนี้ยโอเคสุดละ3ตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูจิ๊กซอว์ต่อไปกันเลยนะครับส่วนต่อไปครับก็จะเป็น 800 จิ๊กซอว์นะครับก็3ตัวเลยนะครับตัวแรกเลยคือเจ้าเนเวส OVR 109 นะ CDM ตัวใหม่นะครับตัวเนี้ยเหมาะกับคนที่ทำ OVR เล่นเมโนเมเนด้วยแล้วครับแล้วก็ใครที่เล่น Head to Head ผมแนะนำให้เป็น CDM ยืนคู่นะครับถึงจะเสริมเข้ามานะเป็นอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆมัทธิอุสเลยนะคือวิ่งไว วิ่งเบียดดีเกมรับเกมรุกพลังงานเยอะ แล้วก็skill move 4ดาวเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะเล่นเล่นง่ายนะครับ ข้อเสียคือลูกกลางอากาศแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมว่าเล่นได้แบบชิวๆสำหรับคนที่เล่น CDM คู่นะครับ ส่วนตัวที่ 2 ผมก็แนะนำเป็นแซมบอตต้านะเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถโยกมาเล่นแบ็กซ้ายก็ได้แบ็กขวาก็ได้work rate สูงๆ สามารถเล่นเกมรับเกมรุกได้แบบชิวๆนะครับมีพลังแฝงใน tackle AI ดีนะครับเกมรับเกมรุกค่อนข้างจะสบายนะครับส่วนตัวที่ 3 ผมก็แนะนำเป็นตัวปีกขวาที่ค่อนข้างที่จะ meta OVR 108 ก็เป็นโอเวรันนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่โกง bug พลังอนาคตเป็นอีกตัวหนึ่งที่ไส้ในอาจจะดูแบบไม่เวอร์ แต่เล่นจริงๆ คือโคตรโกงแล้วก็ผิวแล้วก็วิ่งโคตรไววิ่งเป็นม้าก็เป็น 3 ตัวเนี้ยผมว่าโอเคที่สุดแล้วสำหรับ 800 โทเค็นนะครับส่วนจิ๊กซอว์ต่อไปก็จะเป็นจิ๊กซอว์650 นะครับ 3 ตัวเลยนะครับ ตัวแรกเลยก็เป็นสตีเวนเจรานะ OVR 108 เล่น CDM คู่ได้กองกลางได้ box to box ได้นะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงสบายสำหรับตัวแรกนะสตีเวนเจรานะครับส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็นดีแคนไลท์ CDM ที่ meta มากความไวดี พลังเกมรับเยอะ boost ม่วง แล้วก็work rate ดีรูปร่างสูงใหญ่ยืนเดี่ยวยืนคู่ได้แบบสบายสบายตัวเนี้ยผมว่าคุ้มสุดสำหรับดีแคนไลท์นะใน 650 ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นชาบี้นะครับที่จิ๊กซอ650 ตัวเนี้ย buff มาใหม่เป็น skill move สี่ดาวด้วยเล่นง่าย head to head ก็ได้เมเนก็ดีครับเมเนก็ AI ดีพลังแฝงเยอะ แล้วก็จับบอลอะไรดีเล่นง่าย ผิวเหมาะกับคนที่เล่น head to head เนี่ยคือหลังกลาง 3 ตัว ผมว่าเหมาะมากๆนะครับ ใครที่เล่น narrow หรือว่า holding 4 3 holding อะไรเงี้ยครับ ก็เป็น 3 ตัวเนี้ยเจลาดดีแคนไลท์แล้วก็ชาบี้108 นะครับ ส่วนสุดท้ายละก็จะเป็นจิ๊กซอว์500ถึง300 แล้วกัน แล้วก็จะผมก็แนะนำเป็น 5 ตัว ตัวแรกเลยก็จะเป็นกองหลัง 107 อย่างอีบันเนสครับที่ใช้โทเค็นอยู่ที่เอ้ยที่ใช้จิ๊กซอว์อยู่ที่ 300 นะครับ ตัวนี้วิ่งไวอารมณ์เหมือนตูรามงบน้อยเลยครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นมิลินโควิดซาวิดนะครับ ที่ใช้อยู่ 300 โทเค็นก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถนัดสองเท้ารูปร่างสูงใหญ่เล่นง่ายนะครับ ส่วนตัวที่ 3 ก็จะเป็นมัตติอุสคุนย่านะครับ ที่สามารถเล่น CM ก็ได้หน้าคู่ก็ได้นะครับ ส่วนตัวที่ 4 ก็แนะนำเป็นภูริสิตนะครับที่สามารถเล่นปีกซ้ายขวาได้เลยนะครับสำหรับคนที่เปลี่ยนแผนบ่อยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ถนัดสองเท้า ข้อเสียก็คือรูปร่างค่อนข้างที่จะบางนะครับ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นแล้วก็meta มากๆ พลังคือเวอร์มากๆนะครับส่วนตัวที่ 5 ก็แนะนำเป็นไมเคิลโอลิเซ่ครับตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่meta แต่แค่ข้อเสียเลยคือพลังงานมันน้อยเล่นง่าย สับพุงสับขาวิ่งไวถนัดสองเท้า ก็จะเป็น 5 ตัวนี้แหละ ผมว่า 500ถึง300 ค่อนข้างที่จะคุ้มที่สุดแล้วก็ดูดีมากๆนะครับส่วนตัวไหนที่ผมไม่ค่อยพูดถึง หรือว่าไม่ได้เอ่ยเลยก็สามารถเล่นได้ถ้าเราชื่นชอบนะครับก็จะเป็นผมก็หามาแล้วก็แนะนำตัวที่ค่อนข้างจะคุ้มที่สุดนะตอนนี้นะครับใครที่โทเค็นหรือว่าจิ๊กซอว์เหลือนะครับเพราะว่ากิจเนี่ยมันจะหมดวันพฤหัสวันที่ 12 นี้นะครับก็โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเจอกันใหม่ครับ